เค นี่มันก็เที่ยงคืนของค่ำคืนนี้แล้วสินะ คนส่วนมากเขาก็หลับไหลกันหมดแล้ว ฉันเอาแต่จ้องมอง ฝ้าเพดานอยู่อย่างนั้น นี่มันก็คืนที่3แล้วนะ ทอสกับ เจเนลลี่เอาแต่ทะเลาะกัน ฉันได้แต่คิดว่า พ่อแม่ของฉันเอาแต่ทะเลาะกันตลอดเลย เพราะว่าฉันมันเป็นเด็กที่แย่อย่างนั้นสินะ เพราะว่าสิ่งอะไรแปลกๆก็เอาแต่เกิดขึ้นรอบๆตัวฉันตลอดเลย แต่ฉันรู้ พวกเขาเองก็มีปัญหาของตัวเองเหมือนกัน ฉันเอาแต่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันยากขึ้น แต่ว่าพวกเขาก็ต่อสู้มันก่อนที่ฉันจะ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้อีกสักอีกนะ บางครั้ง นี่แหละนะ แดะ บางครั้งนี่แหละนะ เป็นสิ่งที่เด็กๆพวกเราต้องเจอ แต่ฉันหวังว่าไม่นะ ฉันก็คงจะหลับอีกในเร็วๆนี้ไม่ได้แหละ ฉันเอาแต่ได้ใจเสียเวลากับการโกหกกับตัวเอง แล้วเราก็เลือกได้ว่าจะเอาอะไร อ่านหนังสือฟังเพลงเล่นเกม ฟังเพลงก็ทำให้ใจสงบดี อุ้ย เสียงเก้าอี้เข้า แต่เราเป็นคอเกม เราต้องเล่นเกม ฉันเดินไปที่คอมพิวเตอร์และเปิดเกมที่ฉันชอบ The Sims แน่นอนทุกคนต้องเคยเล่น เกมนี้มันสุดยอดที่สุดแล้ว ฉันไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อดี แต่ฉันอยากเล่นเกมนี้มานานแล้ว ฉันเป็นติ่งแฟนพันธุ์แท้ของวิลไรท์เลยแหละ ตั้งแต่ The Sims City ปี 2000 เกมนี้ไม่เคยทำให้ฉันผิดหวังเลย มันเป็นเกมที่เต็มไปด้วย ระบบต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นผู้คนในโลก จำลอง ได้เห็นผู้คนใช้ชีวิต ในสิ่งที่พวกเขาอยากจะทำ รู้สึกว่าจะแปลผิด เราจะลืมๆมันไป ถ้าฉันได้ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตได้เหมือนในชีวิตจริงก็คงจะดีสินะ หลังจากชั่วโมงผ่านไปดวงตาของฉันมันก็เริ่มที่จะรู้สึกหนักอึ้งขึ้นแล้ว ฉันเดินกลับไปที่เตียง ระหว่างที่ฉันเดินกลับไปที่เตียง ฉัน สังเกตเห็นอะไรบางอย่าง ที่มันสวยงามจากท้องฟ้าข้างนอก อะไรอะเห็นอะไรนี่ อ้าว มึงเห็นท้องฟ้าให้กูเลือกออปชั่นอื่นทำไมล่ะก็ดูที่หน้าต่างดิ ฉันมองไปที่หน้าต่างมองออกไป ฉันได้เห็นพระจันทร์เต็มดวง แต่ว่าดวงตาของฉัน เอาไป แต่ว่าดวงตาของฉันนั้นมันก็ถูกดึงดูดด้วยอะไรบางอย่าง จากฝั่งตรงข้ามของอพาร์ตเมนต์ จากฝั่งอพาร์ตเมนต์อีกฝั่ง คุณอาจจะคิดว่ามันแปลกนะ แต่ว่า ฉันมองไปที่หน้าต่าง โดยเฉพาะตอนกลางคืน ฉันรู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่ แต่ว่า ฉันไม่ใช่พวกวิปริตหรืออะไรนะ แต่ว่าแบบ หน้าต่างมัน สะท้อนให้เห็นถึงผู้คนที่แตกต่าง รู้ใช่ไหมแบบ การใช้ชีวิตที่แตกต่างน่ะ มันทำให้ฉันรู้สึกเล็กลงนะ แต่บางครั้งในเวลาเดียวกัน มันก็ทำให้ฉันรู้สึกว่า ฉันเองก็ไม่ได้อยู่คนเดียวเหมือนกัน มีหน้าต่างเปิดไว้เต็มไปหมดเลยแฮะคืนนี้ ฉันอยากจะรู้จริงๆว่าหน้าต่างพวกนี้มีเด็กเหมือนฉันอยู่ไหม เด็กที่นอนไม่หลับเพราะว่า พวกเขาพ่อแม่ของพวกเขาทะเลาะกัน ฉันอยากจะรู้จริงๆเลย พวกเขาอะ มีความหวาดกลัวเหมือนกับที่ฉันเป็นหรือเปล่า แล้ว หน้าต่างคนอื่นๆล่ะ พวกที่ปิดไฟ พวกนั้นมีความสุขกับชีวิตเหรอ มีความสุขกับครอบครัวเหรอ นอนหลับเร็วจังเลย หรือพวกเขามีเรื่องให้ตื่นเต้นในวันพรุ่งนี้กันนะ พวกเขามีความสุขจริงๆใช่ไหม ฉันจะคิด ว่าเด็กๆในโรงเรียนของฉันนั้น เอาแต่หัวเราะแล้วก็ยิ้มกันตลอดเวลา และพวก ครอบครัวในทีวีที่โชว์ในทีวี พวกเขาไม่เคยจะสู้กันเลย หรือว่าการทะเลาะกันของเขาก็ไม่เคยจะ เกินครึ่งตอนของ episode นั้นๆเลย ฉันได้แต่จินตนาการว่ามันเป็นยังไงนะที่ การได้ใช้ชีวิตโดยไม่ต้องมากังวลกับสิ่งที่ต้องอยู่ตรงหน้า พวกเขา มีชีวิตแบบนั้นได้ยังไงกันนะ ทำไมฉันถึงได้มีทางเลือกที่แตกต่างจากพวกเขากันล่ะ มันเป็นทางเลือกที่ผู้หญิงในอายุเราๆฉัน สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้มากงั้นเหรอ แต่ว่าถ้าชีวิตของเรามัน ไม่ได้มีทางเลือกมากขนาดนั้น แล้วเด็กพวกนั้นล่ะ ตรงหน้าต่างพวกนั้น พวกเขาจะถูกนำทางไปในหนทางที่แตกต่างที่มีความสุขงั้นเหรอ หนทางที่มีแต่ ห่วยห่วยห่วย แล้วก็ไม่ได้ควบคุมอะไรกับ ชีวิตของตัวเอง หน้าตาแบบไหนกันนะที่ฉันจะ ไม่ใช่ฉันดีวี หน้าตาแบบไหนกันนะที่พวกเราจะ จบลง ฉันนี่มันซึมเศร้ากับความคิดตัวเองจริงเลย โอ้ นางเอกกู ง่อยเป็นหมาเลย ง่อยมาก เป็นคืนอีกคืนหนึ่งสินะในบ้านหลังนี้เอาแต่รอคอยไมเคิลที่จะโผล่มา เป็นคืนอีกคืนหนึ่ง ที่เวลานั้นผ่านไปเร็วเหลือเกิน แต่คืนนี้มันก็แอบยากเหมือนกันนะ เมื่อคืนนี้คุณต้องผ่านเหยื่ออย่างโจทิโอลาด มันทำให้คุณ อยากจะกลับมาบ้านยังไงอย่างนั้นนะ ถ้าเกิดไมเคิลมันจะโผล่มาให้เร็วกว่านี้นะ หยุดมองท้องฟ้าได้แล้ว เขาไม่โผล่มาหรอก ยกเว้นคุณยกเว้นหล่อน ยกเว้นคุณจะยุ่งกับอะไรบางอย่างอะนะ อันนี้คือน้องคุยกับตัวเองใช่ไหม ฉันควรจะทำอะไรบางอย่างนะ ส่วนเขาจะได้โผล่มาขัดจังหวะฉันได้ ความสนใจของคุณหันไปทางที่ประตูในทันที มันเหมือนเป็นเสียงจากลม เสียงลมประแทก เสียงลมจากประตูกระแทกดัง ปัง แต่อย่างไรก็ตามมันเริ่มจะเหวี่ยงมาอีกรอบ ก็คือง้างไปง้างมาเหรอ เฮ้ย หยุด หยุด หยุดอ่อนแอสักที ถ้าเธออยากจะมาใกล้ๆ มาใกล้ๆ ถ้าเธอเลือกจะเปิด ก็อย่าให้ลมมันพัดเข้ามา ปัง ประตูปิดแดง ปิดดัง อีดอก กูม พระเอกกูทะเลาะกับบ้าน ไอ้เหี้ย ตอนแรกทะเลาะกันหน้าต่าง ตอนนี้ทะเลาะกับบ้าน ตายห่าแล้วกู <laughs> แต่ละคน โอ้ แน่นอน มันไม่ยอมจะปิดนานอยู่แล้วแหละ โอ้ เอาเถอะหน้าประตู ทับ แสดงจุดยืนของตัวเองหน่อยสิ แสดงให้หน่อย ทำตัวดีๆหน่อย อย่าให้ตัวเองมาจบอยู่กับวนลูปที่มันไม่จบสิ้น วนเป็นวงกลม เปิดเปิดปิดปิดอยู่นั่นแหละ นายต้องหาทางออกให้ตัวเองให้ได้นะ ถ้านายไม่คิดจะลองอ่ะ ฉันจะไม่อยู่แถวนี้เพื่อช่วยนายหรอกนะ คุณขยับตัวออกไปจากประตู แล้วมองไปรอบๆบ้าน พยายามหาทางที่จะ ฆ่าเวลาไป กูทะเลาะกับประตู ทะเลาะกับบ้าน ทะเลาะกับประตู โอ้โห แม่เอ้ย มึงเหงาอะไรขนาดนั้นวะ <laughs> สงสาร เจอนางเอกเร็วๆเฮ้อะ จ้องไปที่หน้าต่าง เล่นเกม ดูทีวี ทั้งคู่เป็นเด็กติดเกมกูจะให้เล่นเกม คุณคิดถึงเรื่องที่คุณจะทำได้และจากนั้นคุณก็หันไปในสิ่งนั้นทันที ทุกๆคืนเหมือนกันหมดเลย เปลี่ยนเกมเปลี่ยนหนัง แต่มันก็เกมเดิมหนังเดิม ซีรีส์เดิม ทางเลือกช้อยเดิมๆมันไม่ได้เปลี่ยนอะไรหรอก ฉันแค่เหนื่อยกับวงจรพวกนี้เต็มทีแล้ว กูโคตรเหนื่อยโอ้ ทำหน้าดิโอ้ไม่ง่อยนะเธอ โอ้ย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  น้องกูมกูเอาหัวกูโคกับประตูเพื่อความด้วยความโมโหไม่เอาอย่าทำอย่างนี้นะ โอ้เมเรียลฉันพยายาม แต่เหมือนมันจะไม่พอสักที ฉันเอาแต่วนลูปแล้วก็จบอยู่ในที่เดิมๆ ฉันรู้แล้วว่าบิล มูเร รู้สึกยังไง ประตูมัน เหวี่ยงออกอีกครั้งหนึ่ง ฉันอาจจะซ่อมชีวิตของตัวเองไม่ได้หรอกนะ แต่อย่างน้อยฉันก็ต้องจัดการกับอีประตูห่านี้ให้ได้ <laughs> กูฉีกประตูออก <laughs> ด้วยกำมือของเขา แล้วเหวี่ยงมันไปที่พื้น อะไรทำให้ฉันคิดว่าอยากจะทำแบบนี้นะเนี่ย มีทางเลือกตั้งมากมาย ในช่วงหลายปีหลาย ปีหลายทศวรรษที่ผ่านมา แต่มันมีสักทางไม่ได้ที่มันเป็นไปได้จริงๆ ฉันอาจจะเลือกทางเลือกที่ผิด และจุดจบมันก็อยู่ที่วันโลกาวินาศอยู่ดี หนึ่งทางเลือกก็ผิด อีกทางเลือกก็กลับไปไม่ได้ คุณคิดว่าคุณไม่ต้องการลมหายใจอีกต่อ เอาไหม คุณคิดว่าคุณไม่จำเป็นต้องการลมหายใจอีกต่อไปแล้ว แต่คุณก็ยัง ถอนหายใจด้วยความเคยชินอยู่ดี ไม่ ฉันจะต้องทำภารกิจนี้สำเร็จ ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม มีแสงจ้า ไมเคิลมึงมาใช่ไหม นั่นไงอีดอกมา Hello Gloom ไมเคิลปรากฏกายมาจากทางเข้า ตุบ อีเวนไมเคิลอีควย นายรู้ใช่ไหมว่าฉันชอบอะไรของนายน่ะ นายน่ะ เวลานายจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง นายทำ ฉันน่ะแทบจะไม่เชื่อลูกน้องของฉันแม้แต่ครึ่งหนึ่ง แต่ฉันเชื่อนายอีกดอกกูตบปากมึงนี่ นายน่ะทำอะไรที่มันเป็นพิเศษอยู่แล้ว นี่แหละเป็นเหตุผลที่พวกเราต้องการนายกลับไปที่สวรรค์ นั่นแหละนะ นั่นแหละนะทำไมฉันถึงได้ต้องเป็นคนทำเรื่องทั้งหมดพวกนี้ นี่นายได้เข่าของโจทีโอลาดมาหรือยัง เราส่งเข่าให้มัน โอ้ขอบคุณมาก ขอบคุณมันเลิศที่สุด นี่มันจะเป็นการใช้งานที่ดีมากๆ ทำไมนายต้องการเข่าอะไรพวกนี้ขนาดนี้ด้วย ก็แค่เอาไว้สำหรับเผื่อสงครามน่ะ ไมเคิลเอาเข่าของโจทิโอลาดมาไว้ตรงลูกตา พวกเราต้องการเข่าของยีผู้หญิงคนนี้มาตั้งนานแล้วล่ะ และตอนนี้หล่อนตายสักที ขอบใจนายมากเลยนะ นี่ภารกิจของฉันคือสำเร็จแล้วใช่ไหม นายพร้อมที่จะเปิดประตูต้อนรับฉันแล้วใช่ไหม นายก็รู้นี่ ว่าทุกๆคนน่ะ เรียกนายว่าเป็นตัวทรยศ อยากตบปากมึงมากอีกไมเคิลไอ้หน้าเหี้ย ฉันโดนเรียกแยกมันมาเยอะ แต่ฉันยังเชื่อใจนายอยู่ เพราะว่าฉันชอบนาย ฉันชอบนายมากๆ นายคือคนโปรดของฉัน ถ้าให้ฉันพูดตามตรงกับนายนะ ส่วนไหนล่ะ ฉันไปคุยกับหัวหน้าใหญ่มาแล้ว เกี่ยวกับ ภารกิจแต่ฉันบอกเขาไปแล้ว ฉันบอกเรื่องที่นายทำไปหมดแต่มึงตอแหล ฉันบอกไปแล้ว เขาก็ดูไม่ค่อยจะประทับใจอะไรเท่าไหร่เนาะ ถึงแม้ฉันจะบอกเขาเกี่ยวกับตอนที่โจทิโอลาถูกฆ่าตาย มึงเอาเข่าของกู เอาเข่าของน้องกลูมกูไป แล้วมึงบอกกูไม่เชื่อมึงอีหน้าเหี้ย ครัช นายเป็นคนบอกฉันเองนะว่าโจทิโอลาแต่มันก็มากพอที่จะเปลี่ยนใจเขาแล้วอะ ฉันไม่ได้สัญญาอะไรสักอย่างเลยนะ อย่ามาขึ้นเสียงกับฉันนะ อีเหี้ยนี่เดี๋ยวกูตบปากมึงหมั่นไส้มึงชิบหาย แต่ฟังฉันก่อนสิ ฉันก็พูดคุยกับเขาแล้ว แล้วฉันพยายามย้ำเตือนเขาแล้วว่า มันเป็น วิธีของเขาเกี่ยวกับการให้อภัยโทษ และ เขาก็เกือบพร้อมที่จะให้เธอกลับไปแล้วแหละ แต่เราแค่ต้องการให้นายคิว ให้นายคิว <laughs> ให้นายฆ่าปีศาจตัวสุดท้ายอะไรแบบนี้นะ แค่ตัวเดียวแล้วนายจะได้กลับไปเลย จริงนะ อีกแค่ตัวเดียวจริงๆนะ เอ๊ะ เขาหันหลังแบบโยกไปข้างหลังแล้วก็หัวเราะอย่างสนุกสนาน เอ๊ะ เฮียอะไรสัตว์ เอาเถอะนะกลูม เทวดาเขาไม่โกหกกันหรอกนะ แต่พวกนั้นก็ไม่เคยจะบอกความจริงเหมือนกัน โอ้ยรู้สึกเจ็บรู้สึกจุก แต่นายก็พูดถูกประเด็นนะ ฉันจะยอมให้ประเด็นนั้นผ่านไป มึงไม่โกหก มึงไม่พูดความจริง มึงก็เฮี้ยอยู่ดี บอกฉันเกี่ยวกับภารกิจสุดท้ายมาซะ เดี๋ยวนายจะได้ไปเยี่ยม เอาไป เดี๋ยวนายจะได้ไปเยี่ยมปีศาจที่มีมาร์กเกี่ยวกับ ธาตุไฟแล้วก็ธาตุน้ำแข็งอะนะ เป็นปีศาจตัวสุดท้ายที่นายจะต้องจัดการ อ่ะให้กูเลือกได้ด้วย ถามข้อมูลเพิ่มกับกวนส้นตีนมัน ก็อยากให้เกมจบดีนะ แต่กูก็อยากกวนตีนมันนะ เอาไงดีวะ เราจะเอาดีๆแล้วกัน หมายความว่ายังไงธาตุไฟธาตุน้ำแข็ง ฉันก็ไม่รู้ อินี่นี่ นั่นมันคือคำอุปมาหรือว่ามันเป็นการ แบบเรียบเรียงอะไรที่มันเกี่ยวกับตัวตนเหรอ เป็นอะไรที่จับต้องได้เหรอหรือยังไง นั่นเป็นทั้งหมดที่แกเบรียลบอกฉัน เข้าใจไหม นายก็รู้ว่าฉันก็รู้ ว่าบอกนั่นมันก็รู้ความจริง แกเบี้ยวมันแทบจะไม่รู้อะไรที่มันเป็นประโยชน์เลยด้วยซ้ำ งั้นแสดงว่าถ้าฉันฆ่าตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายได้ การทรมานภารกิจที่แสนทรมานของฉันก็จะจบลงแล้วใช่ไหม ก็อีกครั้งนะใช่ นายจะได้กลับไปสวรรค์ หลังจากนี้ มั้ง แต่ก็ระวังไว้ก่อนนะ เพราะว่า ตัวสุดท้ายมักจะเป็นตัวที่ยากที่สุดอยู่แล้ว และเกเบรียลก็บอกมาว่า จะเจอตัวสุดปีศาจตัวสุดท้ายนี่ได้ นายก็ต้องเตรียมตัวไว้ให้ดีๆหน่อยนะ นายก็แค่เตรียมตัวในเรื่องของนายไปก่อนละกัน ก่อนที่จะพาฉันไป ฉันพร้อมที่จะฆ่ามันอยู่แล้ว ฉันน่ะมันชอบฆ่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้วนี่ ฆ่าน่ะมันง่าย เพราะปีศาจแห่งความตาย เดี๋ยวฉันจะพานายกลับไปด้วยตัวฉันเอง ไม่ต้องห่วง ฉันรู้ ฉันทำได้ เพราะว่า นายก็คือนาย สมัยถึงแบบ ตอนงานเสร็จแล้วนะ เจอท่านที่ เรสตอรองแล้วก็ฉันจะพานายกลับ บ้าน ไมเคิลพุ่งกลับไปที่บนฟ้าแล้วก็หายเข้าไปในสวรรค์ ตาของนายได้แต่จ้องมองเขาที่ผ่านไปรับครั้งแล้วครั้งเล่า ปีศาจแค่ตัวเดียวมาเรียว แล้วพวกเขามันจะได้เสร็จสักที คือกูแบบคิดถึงแฟนเก่าชิบหายเลยแบบคิดถึงมากอะ คุณพระคุณเจ้าเกิดอะไรขึ้นนี่ ติดตามชมตอนต่อไปนะคะ